บทที่สี่ ลูกจันทร์ หากเป็นชายงามในเรือนพระยาภรัตก็น่าจะเป็นพ่อนายของท่านที่ชื่อเจ้าจันทร์ คำกล่าวของขุนเดชาเหมือนมีสิ่งใดเฆี่ยนใจหลวงนัจกรให้รู้สึกแสบคัน พระยาภรัตแต่งงานมาหลายปี ไม่มีทั้งอนุและบุตร ฟังข่าวได้ยินว่าท่านไม่ใคร่พึงใจในเมียพระราชทานของท่านเท่าใด หลวงพิเศษกล่าวสำทับ คุยงานกันแล้วก็ต้องคลายอารมณ์กันที่เหลาสุรา แน่นอนว่าเหลาสุราย่อมไม่มีเงาของพระยาภรัต เหตุด้วยพระยาผู้นี้บ้างานเหลือจะกล่าว เดิมทีก็ไม่มีผู้ใดสนใจจะคุยเรื่องผู้อื่น แต่เพียงหลวงนัจกรเปิดประเด็นกล่าวถามขึ้นว่า เจอโฉมงามในเรือนพระยาภรัต มีใครทราบหรือไม่ว่าเป็นผู้ใด ก็เพียงแต่เขาเล่าว่าหากไม่พึงใจกันจริงก็น่าจะรับอนุ ขุนเดชาแย้ง พระยาภรัตบ้างานถึงเพียงนั้น ไม่รู้ว่าโฉมสะคราญใดจะเกี่ยวดวงใจของท่านไว้ได้ ขนาดเมียแต่งที่ว่างามล้ำยังไม่ทำให้ท่านหยุดราชการได้เพียงสักครึ่งวัน ก็คงได้แต่เห็นใจคนงามที่อยู่บนหอคอยเช่นนั้นแล้ว หลวงพิเศษกล่าวเสียงไม่ได้ดัง แต่ก็ประหลาดนักที่หลวงนัจกรไปเยือนเรือนคราเดียวกลับได้พบพ่อนายเรือนนั้น เป็นเช่นใดเล่าขอรับ งดงามหยาดฟ้าสมคำร่ำลือหรือไม่ ขุนเดชาผู้ที่ไปเรือนพระยาภรัตเรื่องงานบ่อยครั้ง แต่ไม่เคยเห็นตัวคน กล่าวความถาม ไม่รู้เป็นเช่นใดเมื่อคำถามวนกลับมาถึงคนที่ยังเหม่อลอย นัจกรก็รู้สึกไม่อยากกล่าวอันใดเสียดื้อๆ แต่มีคนกล่าวถึงคนผู้นี้ที่มิใช่คนของท่านสักน้อย ท่านก็บังเกิดอารมณ์หวงเสียแล้ว เป็นชายที่มีความงามอยู่บ้างขอรับ แล้วแต่คนมองกระมัง บ้างหรือ สงสัยสายตาของเราจะต่างกันมากจริงๆ หลวงพิเศษเคยเห็นเจ้าจันอยู่ไกลๆยังรู้สึกว่างามหยด มิแปลกอันใดถ้าใครพบเจอพ่อนายเรือนพระยาภรัตแล้วจะถามถึง นัจกรกำจอกเหล้าเอาไว้แน่น ใจท่านรู้สึกว่าไม่ควรคิดอันใดกับคนที่มีเจ้าของ หากอีกใจกลับเว้าวอนให้ท่านคำนึงหาแต่สีหน้าท่าทางนั้นอยู่ร่ำไป อยากพบเจออีกสักครา แค่เพียงพบพากันเพียงเท่านั้น ลูกจันทร์ขึ้นจากท่าน้ำโดยคลุมผ้าเคียนเอวอีกผืน งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมต้องให้เขาคลุมผ้า เป็นชายแค่เปลือยอกก็ไม่หนักหนาอันใดกระมัง พอขึ้นเรือนได้เพลินก็ไม่ปล่อยให้พ่อนายที่เช็ดตนแห้งสวมเสื้อ มันรีบลากนายนั่งบนตั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ด้วยไม่ยินยอมให้นายละเลยตนเอง เพลินเอาขมิ้นสดที่บดไว้ค่อยๆทาลงบนผิวนุ่มขาวจัดให้เหลืองนวลเนียน เอาเถิด หากเพลินจะสบายใจจันก็จะยินยอมให้เพลินลวนลามร่างกายของเจ้าจันเสียให้เต็มที่ นั่งให้เพลินทาไปทามาคนก็ชักจะเคลิ้ม ลูกจันทร์หาวอด สายตาอ่อนล้าด้วยความง่วงหงุด สอดส่องตามหน้าต่างมองไปเรื่อย จนสะดุดเข้ากับต้นจันทน์ที่ยืนเด่นข้างลำน้ำ กิ่งก้านมีผลสีเหลืองทองแทบจะทุกกิ่ง อยากกินน้ำกะทิลูกจันทร์จัง พอแล้วหรือเจ้าคะพ่อนาย เพลินถามเมื่อทาขมิ้นให้นายจนพอใจของมัน ไม่ไม่นานเท่าใดพ่อนายก็พาเพลินลงเรียนเรือนตรงดิ่งมาใต้ต้นจันทน์ แหงนคอตั้งบ่าเอาไม้สอยลูกจันทน์ให้ร่วงลง ตั้งใจเก็บลูกจันทน์จนเต็มตะกร้า ต้นจันทน์มีการออกลูกสองแบบภายในต้นเดียว ลูกจันทน์อินมีลักษณะกลมออกแป้นๆแบนๆ กลิ่นแรงเนื้อน้อยไม่มีเมล็ด กับลูกจันโอ ลักษณะผลทรงกลมกลิ่นอ่อนกว่าจันอิน แถมยังมีเมล็ดแต่เนื้อก็มากกว่า ลูกจันทร์ชอบกินจันโอสดๆ และกินและกินจันอินแบบเอาไปทำน้ำกะทิลูกจันทน์ อีกทั้งยังชอบกลิ่นของจันอิน ก็เก็บเผื่อเอาไว้วางใกล้หมอน มือเล็กกำลูกจันทน์ในมือสูดกลิ่นหอม ค่อยๆคลึงลูกจันทน์ให้ช้ำ บิออก ให้ความหอมฟุ้งกำจาย และกัดเนื้อหวานฝาดเล็กๆนั้น คิดถึง ป่านนี้คุณพ่อคุณแม่จะเป็นเช่นใดบ้างหนอ พ่อนายร้องไห้ทำไมหรือเจ้าคะ เพลินที่คอยเก็บผลจันทน์ใต้ต้นที่กลิ้งอยู่ทั่วพื้นกล่าวอย่างตกใจ ที่เห็นน้ำสีใสกลิ้งลงจากหางตากลมของพ่อนาย ลูกจันทร์แตะหางตาตัวเอง ไม่รู้เลยว่าตัวเองร้องไห้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลูกจันทน์รสหวานเสียจนเราต้องร้องไห้กระมัง คำตอบนี้ยิ่งทำให้เพลินงุนงง ลูกจันทร์ปาดน้ำตาจนแห้งสนิทและแย้มรอยยิ้มให้เพลิน ต้องใช้ครัวอีกแล้ว ครานี้ต้องทำขนมอยู่ในครัวสักพักด้วย ลูกจันทร์แลเพลินจึงพากันเดินไปในครัวอีกครา ป้าผินคั้นน้ำกะทิให้ที คุณจะทำขนม ไม่ทันที่ตัวอีเพลินจะโผล่เข้าครัวพ้นตัว มันก็ส่งเสียงแจ๋นนำก่อน ป้าผินทำท่าจะสวนมันว่าพ่อนายนะหรือจะเข้าครัวก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นพ่อนายก้าวตามหลังบ่าวมาด้วย รอยยิ้มเป็นมิตรนั้นพาให้ป้าผินใจตกด้วยรู้สึกแปลก สายตาของป้าผินเหลือบมองบัวผันลูกสาวตนอย่างมีพิรุธ นางคิดว่าคุณคงจะลืมไปแล้วว่าคุณจักตีบัวผันเลยต้องเจ็บตน ใจของนางสั่นไปหมดเมื่อเห็นว่าสายตาของพ่อนายก็เหลือบมองตามสายตาไปหยุดอยู่ที่บัวผัน ลูกจันรู้สึกคลับคล้ายว่าคนที่ยืนตัวสั่นอยู่ตรงมุมครัวคงเป็นเด็กสาวคนหนึ่ง ที่เจ้าจันแสดงฤทธิเดชใส่ ดรุณีน้อยนางนี้น่าจะมีวัยอยู่ที่ประมาณสิบหกขวบปี แต่ก็ดูเป็นสาวสะพรั่ง ผิวพรรณนวลเนียน ตากลมใสปากนิดจมูกหน่อย ดูน่ารักไม่น้อย เหตุเกิดเพราะบัวผันเอาเครื่องว่างไปให้พระยาพรัตแล้วเผลอจับจ้องในความหล่อของท่านเสียตาค้าง เจ้าจันที่ขึ้นไปหาพระยาพรัตพอดี เห็นอากัปกิริยานั้นเต็มตา หลังจากวันนั้นช่วงเวลาที่พระยาไปราชการ บัวผันจึงโดนเรียกตัวไปตบ บัวผันที่กลัวตัวสั่นหลบพ่อนายที่มีท่าทีดุร้ายอีท่าไหนมิทราบ เจ้าจันที่มุ่งแต่อยากทำร้ายคนจึงล้มหัวโขกโขดหินในสวนพอดี ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว ลูกจันรู้สึกว่าคนผู้นี้มีพระคุณที่ทำให้ตนที่โหดร้ายในภพนี้หยุดความร้ายกาจลงได้ โถเจ้าจัน คนหล่อก็ต้องเป็นสมบัติที่ผลัดกันชมด้วยสายด้วยตากันได้ คนเย็นชาเสียเป็นไม้กระดานเช่นนั้นจะหวงไปเพื่ออันใดให้มากมายเล่า รบกวนด้วยนะป้าผิน กล่าวจบลูกจันก็เดินไปเอาชามรองมาปอกเปลือกลูกจันทำให้บ่าวทาสในครัวงุนงงกันนัก พ่อนายอยู่ในเรือนมาหลายปีไม่ปรากฏว่าทำอาหารคาวหวานได้ หรือจะเป็นวิธีเอาใจท่านเจ้าคุณแบบใหม่กันหรือ ป้าผินและบัวผันก็ยังมาขูดมะพร้าวเพื่อคั้นกะทิให้พ่อนายอย่างสั่นกลัว ภายในครัวเป็นไปอย่างเงียบกริบ คนที่จัดสำรับให้นายก็ทำขนมไปอย่างเงียบๆ ตาก็คอยแต่จะเหลือบมองพ่อนายอยู่ร่ำไป ไม่ใช่ว่าลูกจันทร์ไม่รู้สึกแย่ที่เห็นคนมีแต่แต่ท่าทีหวาดกลัวตัวเองถึงขนาดนี้ รอบตัวเขาตอนนี้ไม่มีคนรักเหมือนเก่า ที่ถึงลูกจันทร์จะป่วยบ่อยแต่บรรยากาศรอบข้างกลับมีแต่ความอบอุ่นรายล้อม จนลูกจันทร์ไม่ต้องการอะไร เขารู้สึกดีกว่าการที่เป็นคนที่แข็งแรงมากขนาดนี้ แต่คนรอบตัวกลับปะปนไปด้วยความหวาดกลัวหวั่นชิงชังลึกล้ำ เอาเถิด เจ้าจันทร์คนนี้จะทำให้ความกลัวและความชังของคนที่นี่คลายลงให้จงได้ ปอกเปลือกลูกจันทร์เสร็จ ลูกจันทร์ก็ยีเนื้อลูกจันทร์ให้หยาบๆ ก่อนจะตั้งหม้อลงบนเตาถ่านที่ไฟอ่อนอยู่แล้ว ใส่น้ำกะทิเคี่ยวไม่ให้แตกมัน ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บ หยอกเกลือลงเล็กน้อย ใส่เนื้อลูกจันทร์ที่ยีแล้วเคี่ยวต่อนิดหน่อย ลูกจันทร์ชิมรสสัมผัสกลิ่นหอมอ่อนๆ รสชาติที่หวานๆ หอมๆ มันๆ กระจายทั่วช่องปาก ได้รสที่ถูกปากแล้ว จึงปลงหม้อ ลูกจันทร์ใช้ถ้วยเล็กสองถ้วยตักแต่พอดีเพื่อตัวเองและเพลิน เสียดายที่นึกอยากกินตอนเย็นย่ำแล้วจึงไม่มีเวลาทำข้าวเหนียวมูนที่ควรแช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมง อยากกินต้องได้กิน เห็นคนรอบข้างแอบลอบดู ลูกจันทร์ก็อยากจะให้คนได้กินฝีมือตนบ้าง จึงตักน้ำกะทิลูกจันทร์ยื่นส่งให้ ให้ผินที่เป็นคนคั้นกะทิให้ ลองชิมดูนะป้าผิน น่ากลัวเป็นอันมาก น้ำคำของพ่อนายหวานหูทำให้ป้าผินรู้สึกผิดแปลกนัก ป้าผินรับถ้วยเนื้อดีด้วยมืออันสั่นเทา ปกติแล้วข้าทาสก็ไม่ค่อยได้กินขนม นานๆกินที มิรู้ว่าจักเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ลิ้มรสหรือไม่ แต่ป้าผินเห็นพ่อนายชิมไปแล้วก็ไม่เกิดอันใดขึ้นมันก็เบาใจบ้าง คงกินได้ เช่นใดไม่ว่ารสจะถูกปากมันหรือไม่ มันก็จะกล่าวกับพ่อนายว่าอร่อย แต่ผิดคาดที่เนื้อสัมผัสที่ได้ลิ้ม หวานหอมมันพอดีเหลือเกิน อร่อยนักเจ้าค่ะ เพลินชมนายเปราะ ไม่คาดว่าพ่อนายจะลงมือทำขนมได้คล่องมือและเร็วแล้ว รสยังละมุนลิ้นถึงเพียงนี้ มันอยู่กับคุณมาตั้งแต่เด็ก ไม่คิดเลยว่าจะได้กินของที่คุณปรุง คิดเช่นนั้นเพลินก็ถึงกับน้ำตาซึมจนต้องปาดน้ำตาบ่อยๆ ปล่อยๆ คนเห็นว่าเพลินน้ำตาซึมก็ไม่มีใครกล้ากินด้วยกลัวจะทำสีหน้าผิดตาพ่อนายแล้วอาจจะโดนโทษ หากแต่คุณที่ดูอารมณ์ดีก็ตักน้ำกะทิลูกจันทร์ให้คนในครัวทุกผู้ ไม่อยากก็ต้องกินเสียแล้ว บ่าวทาสล้วนพยายามเก็บสีหน้ายามต้องเอาขนมเข้าปาก หากเพียงขนมแตะลิ้นผู้คนต่างแปลกใจว่าเหตุใดพ่อนายจึงทำอาหารที่กินได้แล้วยังมีรสชาติดีเช่นนี้ คืนนี้วานแช่ข้าวเหนียวให้เราหน่อย เห็นสีหน้าคนกินไม่ย่ำแย่ลูกจันทร์ชื่นใจยิ่ง วันหลังจะแสดงฝีมือที่คุณแม่ฝึกปรือมายามว่างให้ทุกผู้ได้ประจักษ์ ลูกจันทร์ขันคิดในความคิดตัวเองคนเดียว คิดอย่างยิ่งใหญ่เหลือเกินทั้งที่ฝีมือของคนในครัวนี้อาจจะดีกว่าลูกจันทร์มากๆ คนงามที่ดูอารมณ์ดีหนักหนา ช่างพาให้คนมองเห็นแล้วเพลินตาเพลินใจไม่น้อย พ่อนายยิ้มเช่นนี้เป็นด้วยหรือ ยิ้มเช่นนี้แล้วพ่อนายก็ดูน่ารักน่าใคร่เหลือเกิน หากการกระทำที่กดขี่คนมานานหลายปีก็ยังฝังอยู่ในจิตใจไม่อาจลบเลือนได้ง่ายเพียงความดีวูบเดียว ขนมที่พ่อนายทำครั้งแรก คนครัวได้กินกันหมดแต่ลืมจับสำรับขึ้นให้พระยา พลัดที่รับทานของคาวหวานในสำรับยินเสียงซุบซิบบางเบาว่าลืมลงขนมที่พ่อนายทำขึ้นมาให้ เจ้าจันเข้าครัวหรือ ได้ยินแต่ข่าวทารุณไพร่ทาสมาเสียมากจนค้านจะใส่ใจ มิคาดว่าจะมีวันได้ยินคำนี้ แล้วพอรู้ว่าคนลงครัวแล้วไม่ตักไว้ให้ท่านก่อน พลัดก็รู้สึกหงุดหงิดใจในเรื่องเล็กน้อยนี้อย่างประหลาด มาทำอันใดหรือขอรับ ลูกจันทร์ที่เพิ่งกลับขึ้นเรือนไม่นานเห็นคนขึ้นเรือนตนก็อดถามอย่างประหลาดใจไม่ได้ วันนี้มาหาเองถึงสามครั้ง หากเป็นเจ้าจันทร์คงจับลากสามีเข้าหอนอนแล้ว แต่ลูกจันทร์เพียงแค่มองหน้าพลัดอย่างสงสัย ไม่มีท่าทางยั่วยวนเอาใจสักน้อย พลัดกวาดสายตามองสำรับของเจ้าจันทร์ที่มีสิ่งแผกจากสำรับของตนอยู่หนึ่งถ้วย สายตาพญาก็ส่งแววตำหนิมาให้ ลงครัวทำอาหารเป็นครั้งแรกแต่กลับไม่ทำให้ผัวกิน ยิ่งคิดพลัดก็ยิ่งหน้าบึ้ง ท่านรู้สึกว่าเจ้าจันทร์กวนใจของท่านเหลือเกิน วันเดียวท่านต้องผละจากงานการมาดูเสียหลายๆรอบให้หงุดหงิดรำคาญใจ คนหล่อนิ่งขรึมไม่กล่าวคำอันใดและก้าวลงเรือนไป ลูกจันทร์ถึงกับต้องเกาหัว เกิดอะไรกับอีตาพญาหน้าหล่อกันแน่ เขายังไม่ทำเรื่องร้ายอะไรสักอย่างเลยนะ จบตอนที่สี่ค่ะ